มาดามแบมแบมสวยและรวยมาก ล่าสุดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีประดิษฐานยอดเขาพระสุเมรุ วิหารหลวงพ่อร่ำรวยวัดเทพศรีดาราม เรื่องงานบุญไม่เคยพลาดเลยสักงานสำหรับมาดามแบมแบม กัญญากร นักธุรกิจสาวเจ้าแม่สีผึ้ง แห่งจังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีมหามงคล ประดิษฐานปราสาทเขาพระสุเมรุ และพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มหาวิหารหลวงพ่อร่ำรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุ เจ็ดร้อย ปี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในงานมีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ รวมไปถึงพิธีบวงสรวงหลวงพ่อร่ำรวย และพิธีประดิษฐาน ปราสาทเขาพระสุเมรุ ซึ่งมีการรำสมโภชกลองยาว แจกทานข้าวสาร สามร้อย ถุง และแจกเหรียญรุ่นร่ำรวยโภคทรัพย์ ห้าร้อย เหรียญ
สวัสดีค่ะ แบมแบมกัญญากรนะคะ วันนี้นะคะได้มาร่วมงานบุญที่วัดเทพศรีดารามนะคะ ซึ่งวันนี้มาในนามประธานในการยกยอดเขาพระสุเมรุค่ะ แล้วก็ถือเป็นโอกาสดีค่ะ ได้นำพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะ ที่เป็นพระพุทธรูปที่สร้างด้วยไม้สัก ปางประธานพรค่ะ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ความพิเศษของการยกยอดเขาพระสุเมรุนะคะ ซึ่งเป็นบุญที่หาทำได้ยากมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นพิธีที่ยก ส่วนที่สูงที่สุดของศาลาของวิหารเลยค่ะ ปกติก็คือมาทำที่วัดนี้บ่อยๆค่ะ ซึ่งวัดเทพศรีดารามเป็นวัดที่อยู่ในความปกครองความดูแลอุปถัมภ์ของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะ ซึ่งแบมเองก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะ เกี่ยวเนื่องอ่าจากการที่ ตั้งแต่พิธีมหาพุทธาภิเษกสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านเลยค่ะ แล้วก็รายได้รายได้ทั้งหมดอะค่ะที่ได้จากการบูชาสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านค่ะ เราก็ได้นำมาสร้างศาลาที่วัดเทพศรีดารามจนเสร็จสิ้นไป แล้วก็สร้างองค์พญานาค สร้างฉัตรสร้าง วิหารของหลวงปู่คำพันธ์ค่ะสำหรับสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านนะคะ หลังจากที่ได้จัดสร้าง พิธีมหาพุทธาภิเษกนะคะ ก็รู้สึกว่า กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณผู้ที่ได้นำบูชาไปนะคะ เพราะว่ารายได้ของทุกท่านนะคะ แบมเองได้นำไปสร้างบุญสร้างสร้างบุญกับหลวงพ่อสุริยันต่อ แล้วก็วัดที่อยู่ในความอุปถัมภ์ดูแลของหลวงพ่อค่ะ ถ้าพูดถึงสีผึ้งเมตตาสมปรารถนานะพันล้านนะคะ แบมเองมั่นใจได้เลยค่ะว่าท่านไหนที่บูชาไปท่านได้รับบุญเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ได้ของมงคลของที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่งที่ เป็นความมงคลโดยการ ทั้งหัวเชื้อที่ได้จากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะ แล้วก็พิเศษก็คือพิธีมหาพุทธาภิเษกที่เกิดขึ้นกับสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน รุ่นนี้รุ่นเดียวในไทยเลยค่ะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง แล้วก็พิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ ท่านไหนนะคะที่สนใจในการบูชาสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านนะคะ สามารถติดสามารถบูชา ช่องทางออนไลน์ได้ที่เพจสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านค่ะ หรือท่านไหนก็ตามค่ะที่ได้มาที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ได้มาร่วมบุญชมวัดชมความงามทางวัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ สามารถเข้าไปบูชาได้ที่วัดป่าวังน้ำเย็นได้เลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหาประมุขกิติเมธี ประธานสงฆ์วัดเทพศรีดาราม อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม วันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันที่อาตมาภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมกัน ทำพิธี ยกยอดปราสาทเขาพระสุเมรุ ณ วัดเทพศรีดาราม บ้านน้ำเที่ยง ตำบลหนองกรุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นมหาวิหารพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด วันนี้ถือโอกาส บอกข่าว และเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ขอฝากเรื่องสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมกันสร้างใช้ ในการ สืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างศาลา แล้วก็สงเคราะห์โรงเรียน อนุเคราะห์โรงพยาบาล ตามที่เรา ตั้งเจตนาไว้ตั้งแต่แรกไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสังคม มวลสารสีผึ้งที่อาตมาภาพ ได้นำมานั้นได้นำมาจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยและพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ในการนำมาเป็นมวลสาร ในการ ทำสีผึ้งขึ้นมา สีผึ้ง เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจมาตั้งแต่โบราณโบราณ ใช้เป็น เป็นเมตตามหานิยม ไม่ว่าเราจะ พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจรจาค้าขายต่างๆในโบราณโบราณก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยง่าย ไปโดยง่ายจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังใช้ ในการ ทำสีผึ้งขึ้นมาเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปใช้ประกอบธุรกิจการงานเป็นเมตตามหานิยม เพื่อ ให้เกิด ความ มั่นอกมั่นใจในการทำการทำงานการใช้ชีวิตประจำวัน สีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่นนี้ถ้าใครได้บูชาไปแล้ว ถือว่า เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากเพราะว่า มวลสารที่เรานำมานี้มันไม่มีอีกแล้วถ้าใครบูชา หรือว่านำไปใช้ ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกอย่าง